ได้ทำ ธุระส่วนตัวของท่านก่อน
ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดท่ากระบือ ตำบลบางยาง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ได้จัดพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปี พระครูสิริสาครธรรม เจ้าอาวาสวัดท่ากระบือ และพิธีฉลองศาลาพระไพโรจน์วุฒาจารย์ โดยมีพระธรรมวชิรานุวัตร เจ้าคณะภาค สิบสี่ เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวงเป็นประธานสงฆ์ รวมด้วยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ คณะสงฆ์ ศิษยานุศิษย์เข้าร่วมทำบุญค่ะ โดยในเวลา สิบนาฬิกานั้นเป็นการสวดเจริญพระพุทธมนต์ ต่อจากนั้นจึงเป็นการถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ และในเวลา สิบสองนาฬิกาจึงเป็นพิธีมุทิตาสักการะ โดยมีพระสงฆ์และศิษยานุศิษย์เข้ามุทิตาสักการะกันอย่างเนืองแน่น พระครูสิริสาครธรรม นามเดิมคือจำนงชิมมณี เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ณ บ้านเลขที่ แปด หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองนกไข่ บรรพชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก ตอนอายุได้เพียง สิบสี่ ปี พระครูวิเศษสมุทรคุณหรือหลวงปู่ฮะ วัดดอนไก่ดี เป็นพระอุปชา ณ กุฏิหลวงพ่อวัดท่ากระบือ จำพรรษาที่วัดหนองนกไข่ มีพระอธิการประดับเป็นผู้ให้อุปการะปกครอง ให้การศึกษานักธรรม และอุปสมบทในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดหนองนกไข่ค่ะ ต่อมาเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหนองนกไข่ เป็นพระผู้สวด และเป็นพระธรรมทูต ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้เป็นรองเจ้าอาวาสวัดท่ากระบือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้เป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดท่ากระบือ และใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดท่ากระบือ โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาท่านได้พัฒนากิจการด้านพระศาสนาในทุกด้าน ทั้งด้านเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอน เป็นพระธรรมทูต เป็นพระวิปัสสนาจารย์ อีกทั้งยังช่วยเหลือสังคมในทุกโอกาส จนเป็นที่เคารพนับถือของศิษยานุศิษย์อย่างกว้างขวางค่ะ
ก็มาขอความเมตตาให้หลวงพ่อได้โกนผม ปากก็พอ ประสาทไม่สำคัญ